สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ พบเจอกันแบบนี้นะฮะ มีของแซ่บๆนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้มีส้มตำกุ้งสดนะครับผม กุ้งดองโชยุผมก็มาตำรวมกันด้วย
ปนมาด้วยเหรอ
ปนมาด้วย นี่มาครับแซ่บๆครับคุณผู้ชม
โอ้โห ต้องแบบนี้เข้าเนื้อ อือหือ อันนี้หวานเลย อืม
นี่วันนี้ไม่ได้กุ้งเลยครับผมเมนูกุ้ง อันนี้กุ้งลายเสือ นึ่งมาครับอันนี้
เข้าเนื้อมากเลยกุ้งดองอ่ะ
อืม ดองไปหลายวันแล้วว่าตั้งแต่เรากินดองโชยุวันนั้นนู่นแล้ว
โอ้โหเป็นอาทิตย์แล้ว
เออมันเลยเข้าแบบเข้าเนื้อเลย
อร่อยเลยอ่ะมันเข้าเนื้อแล้วมันหวานมาก
หวาน หูกุ้งลายเสือนะคุณผู้ชมไม่ใช่กุ้งขาวธรรมดานะเนี่ย มันจะเด้ง
ตัวมันดูแบบว่า
มันจะลายลายแดงๆเข้มๆอ่ะเนาะ
เหมือน เหมือนหุ่นนางแบบอ่ะ
อืม
เคยเห็นไหม หุ่นแบบกุ้งธรรมดามันจะอวบๆใช่ไหมคุณผู้ชมแต่กุ้งลายเสือเนี่ยมันดูดูมันจะแบบ
อืม อืม
ผอมเพรียวอ่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
เอาทฤษฎีเนี่ยมา
เอ้าดูเนี่ยจะสังเกตมันเนี่ย
ไม่ใช่อะ
ใช่
หวานมากคุณผู้ชมเนื้อมันหวานเด้ง
สีสวยนะ
สีสวย กินกับผัก
แซ่บเวอร์ อืม
อืม
อืม อืม
ผักนี่กรอบดีนะครับเนี่ย ผักอย่างนน
ไม่รู้ครับ
สลัดคอสต่อ
ไม่ใช่สลัดคอส
อ่ะไม่ใช่กะ
สลัดคอสมาอันนี้
ไหน
นี่นี่นี่
กันเนี่ย
อ๋อนึกว่าอันนี้ <laughs> ต้องห่อต้องห่อ เฮ้ยหมูยอด้วยสิ
หมูยอด้วยพอดีเลยแหละ หอมห่อ
แซ่บเลยอ่ะ
อืมอืม
โอ้ยอันไหนเอาหอมหอมมาเติม
เหนียวเคี้ยวไม่ได้
อืม
<laughs> ช่วงนี้ฟันไม่ค่อยดีครับผู้ชมเคี้ยวอะไรเหนียวๆไม่ค่อยได้ผมอ่ะ
อืม
ผมก็เลยเอาอะไรกรอบๆมา นี่จ้วงเข้าไปนี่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 
นั่นแหละคุณผู้ชม พออายุคนเรามันแบบว่าเริ่มนี่ขึ้นก็ ฟันก็จะเริ่มบางกินอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ได้หมายถึงพี่เกม ไม่ได้หมายถึงพี่เกม
ดูกันสองคนนะพูดหาใคร
ก็พูดลอยๆไปอ่ะผมพูดให้ฟังเฉยๆไม่ได้เจาะจงสักหน่อยล่ะ นะคุณผู้ชม อืม
คนบางคนไม่ทันแก่ฟันก็หลุดไปหนึ่งซี่นะคุณผู้ชม
อือหือ
เดี๋ยวมันจะหลุดไปอีกซี่สองซี่นะ
ได้
ยังไม่ทันแก่เดี๋ยวฟันจะหลุดต่อนะคุณผู้ชมนะ คอยดูนะ
กุ้งอร่อยจังเลยอ่ะ โอ้มันแน่นมากเลยอ่ะ
อ่ะไม่กินหัว
กินกินที่หลัง เล่เหลี่ยม แต่ผมว่าหัวนี้มันมันไม่ค่อยเท่ากุ้งนะนะ
กุ้งหนัง
นี่มันหัวมันแก้วอ่ะ
อืม
เพราะว่าอันนั้นมันกว่า
อันนี้เขาฟิตมาคุณผู้ชมผมซื้อฟิตมาถ้าแบบซื้อมันสดๆมันก็โอเคมันก็อร่อยแหละ
อืม
แต่มันราคาแพงไงกุ้งลายเสือ
แพงมากยิ่งตัวใหญ่เนี่ยนะโอ้โห
ใช่ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงครับ
ดอง
เจอแล้ว
เพราะหัวมันไม่ค่อยมีมันเลยพี่เกม
มันฟิตมาบอกว่าฟิตมาถ้ามันสดมันจะมี อันนี้เขานึ่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน
หัวไม่มีเลยแห้งแก๊กเลย
เขานึ่งมาเขาสุกมาแล้วเรามานึ่งอีกมันก็คงจะหยดไปข้างล่าง ไอ้นี่อ่ะ
ใช่ แหมกุ้งมาไกลนะคุณผู้ชม ยู เอส เอ อเมริกาเนี่ยไม่ได้ใกล้ๆนะ
อืม
ข้ามทวีปเลยอะ
บินมา
มีโอกาสก็อยากจะไปต่างประเทศนะ เกิดมาครั้งหนึ่งอะผมอยากไปนะไปแบบว่าไปประเทศญี่ปุ่น
อืม
ไปอเมริกาอะไรเงี้ย
อืม
ประเทศที่เขาสวยๆอ่ะ
อืม มาละ ไปดูน้ำน่านบ้านเรานี่ก็พอละ
อยากไปจริงอยากไป
อย่าไปเลย ไปไปก็เป็นหลงอ่ะ
อืม ก็หาไกด์เลย ไกด์นำทางเขาพาเราไปได้ แต่ถ้าไกด์พูดไม่เป็นนี่ก็ตามนั้นอ่ะ เราก็อยากไปลองกินอาหารจีนด้วย
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่ามันแซ่บ บีบมะนาว
อืม
อืม เป็นนุ่ง
อืม ห่างหายไปหลายวันมาอีกแล้ว
แมงวัน <laughs> นำไป เอาลูกเอาหลานมันมาไง
ได้กินน้ำปลาร้ามาเลยครับทุกคนแมลงวัน เมื่อวานยังบ่นหามันอยู่เลย
บอกแล้วอย่าไปพูดอ่ะ <laughs> มันมาจริงอ่ะ อืม
แซ่บมาก
ติดการกินผักมากตอนนี้ผม ผักสลัดเนี่ยติดมาก
มาครับคุณผู้ชม เยอะมากเลยนะที่แรกเราเห็นได้น้อยนะแต่ตรงนี้มันเยอะมากเลยเนี่ย
เยอะ มันถมกันอยู่
อืม
อืม
แซ่บขนาด นี่กุ้งลายเสือ แต่หัวมันไม่ค่อยมีมันเลย
หัวมันแห้ง เขาฟิตมา
แต่ตัวมันแน่นนะ
แน่นมาก หัวไม่มีเลยเลย
มันมันนนอะหัวไม่มีอะไรครับผม
มีโอ้โห
หัวกวง
ไม่มีเอ้ยมีดิ <laughs> โอ้ดูถูกอะ อ่าเห็นผมดู บื้อๆอย่างนี้ผมก็ฉลาดนะ ความรู้ก็มีเหมือนกัน เยอะก็พี่เกมด้วย รู้หลายหลายเรื่อง ไม่เถียงอ่ะ
เสียงเสียงไปก็ไม่มีประโยชน์ขึ้นมา
แหมถ้าผมไปเรียนข้างนอกนี่พี่เกมน่าจะคิดถึงอะนะ
สบายใจดี เงียบ
อะไรอะ
ตัวนี้มี
เผ็ดอ่ะ โอ้ลงจงเลยหัวกุ้ง
เนื้อมันแน่น ดิ อื้อหือ
กรุ๊บเลยอ่ะโอ้โหได้ยินเสียงเลย ไปกินนอกสถานที่ไหมพี่เกม กินกลางนาอะไรเงี้ย อืม
เจอแล้วเจอแล้ว อืม
หมดจริงอ่ะผัก ไม่เหลือเลยเหลือนิดเดียว
เอาอะไรใส่ต่อ ทุกคน ผมเอาหมูยอ
เอาพริกใส่ เอาพริกใส่
พอแล้วเผ็ดขนาดนี้เอาพริกใส่แย่
อ่ะลูกโดดอ่ะ อื
อืม
ม โอ้ยอะไรติดเลยกัน
อืม อืม เราไม่ซดน้ำวันนี้
อืมจะไปแล้ว
มา
มันข้น น้ำข้นมาก ผักอร่อย
ผักให้หมดนะฝั่งนั้นอ่ะ
หมดอยู่แล้ว
อืม
กรอบมากเลยผัก กรุบกรุบเลย
คุณผู้ชม เผ็ดครับผมพูดไม่ค่อยออกเลย
มันต้องอย่างนี้แหละ
อืม
มันถึงจะเด็ด อืม
ไม่เผ็ดก็ไม่เด็ด
ครับ
มันต้องได้ยินเสียงซีดใช่ไหม มันถึงจะแซ่บถึงจะเด็ด
คุณผู้ชมรอบชอบเราแบบ ชอบดูเราทรมาน
อืม
ชอบแบบ เนี่ย ชอบ น่ะเห็นไหม กดไลค์แล้วน่ะเห็นไหมกดไลค์แล้ว
อืมกุ้ง วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินตำกุ้งสดด้วยกัน
แซ่บ
แล้วก็กินกับกุ้งลายเสือนะครับผมแล้วก็ผักมาเป็นสิบไร่นะครับผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะไปพบเจอกับคุณผู้ชมในวันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อร่อย ครับ
และพบเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ